ไม่ไหวจะเตะให้
ลืมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็
พ่อเก็บรอบ
เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับผม ออกไปอยู่กันกลางทะเลครับวันนี้อยู่ ใจเย็นหน่อยน้อง ไม่ต้องดิ้นนะครับ นี่มากัน3คนครับมีผมครับ แท็กครับแล้วก็ เท่าครับ3คนครับวันนี้หมายก็มหาชนครับ แนวหินกันคลื่นอ่าวปอมารีน่าครับผม นะครับ วันนี้ก็ตามชมกันครับ อากาศร้อนครับลมไม่ค่อยพัดครับ โอเคครับผมตามชมกัน โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนแล้วครับ กำมงตัวแรก มาแล้วครับหวานหน่อย มาแล้วครับอุ้ย
ไม่ใช่กระมงครับ
อังเกยครับอังเกย โอ้โหอังเกย อังเกยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว อังเกยครับอังเกย เย้ มันเป็นอะไรที่ เหนือความคาดหมายครับ นี่ครับตัวนี้เป็นอังเกยครับโอ้โห หายากมากครับอังเกยแถวนี้ครับแนวหินกันคลื่นนะครับผม ปลาอังเกยกัดไมโครจิก10 กรัม
ของอะไรครับ
ทวน เดี๋ยวนะ อุ๊บเช็ดน้ำ
เดี๋ยว
ยกกันหน่อย ได้เลือดได้เลือด
เอาวางไว้นะ
จะยก แต่แบบดึงเกลียวโยนในน้ำ อังเกยครับอังเกย เทคคุกแย่เลยสัก
เร็ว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 
โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อือหืออือหือ
โดนแล้วครับ
เข้ามาเว้ยวันนี้
อืม ไม่ตรงนี้มันกินพวกเรืองแสงด้วยเอ้ยไม่ใช่เรืองแสง สะท้อนแสงตัวนี้นะ
โฉมหรือเปล่า
เอาซะเรือหมุนเลยนะครับ
โฉมหรือเปล่าครับ งัดไม่ขึ้นเลยครับ
เอาซะเรือหมุนเป็นลูกข่างเลยครับ
โอ้โหงัดให้
กลัวอะไรยอดตองตัวเบลเลอร์ยังอัดมาแล้ว ช่อนเลตัวเบลเลอร์ก็อัดมาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่คันนี้ใช่คันนี้ไหม
ไม่รู้คันไหน
ไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้นครับ เข้ามาครับวันนี้เข้ามา
โอ้ อุ้ย ไซส์นี้ไม่ต่ำจากโลครับ
มีไซส์ครับมีไซส์ ไม่ต้องไปแลเขาอัดปลาเราไป
อุ้ยมาแล้วฮะ
หุยหุย
กระมองครับไซส์ใหญ่ครับ เดี๋ยวเร็ววันแม็กรอบนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวสองรอบก่อน รอบนึง เดี๋ยว ยูฮู ยูฮู
เอา เหนียวไก่ออกก่อนดิมันจะเปียกน้ำ เอาไปไว้ข้างท้ายเครื่องก็ได้
ตั้งมาเลย สำเร็จแล้วครับ
ยา
สุดยอดครับตอนไปจบ
gripper ก็ไม่เอามา
เปิดเอามา เดี๋ยว จับไปก่อนยายโดนเรือ
มีใช้ก็ใช้หน่อย gripper นะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอเค
โอ้โหบาลังก้าครับ
เอาเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้
เหยื่อ ขาวแดงครับ 2Njigginglure ครับ สุดยอดเลยครับผม ก็ฟังแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้ปลาครับปลาได้ น้อยครับ
ถ้าลงสุดนี่แห้งเลยใช่ไหมนะแท็กตรงเนี้ย
ปลาไม่เคยกินเหยื่อเลย
ใช่ครับถึงหัวพานเลย ลงอีกสักชั่วโมงนึงก็ถึงตรงนี้ไอ้ลูกขาวๆเนี่ย
ติดตามชมคลิปหน้าครับผม
หน้าซีดอ่ะ
นี่ก็ ลาไปด้วยกับคนพายเรือ
มันเป็นเลนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คลิปสั้นครับ
ถ้าเป็นทราย